ส่วนของเล่นชิ้นนี้คือท่อยืดหดนะครับ ยืดหด ยืดหดนะครับ ฟังก์ชันของของเล่นนี้นะครับ อาจจะได้เรื่องเสียงนะครับของการแล้วก็สัมผัสแล้วมีเรื่องของแสงนะครับ สามารถเปิดไฟได้เนาะยืดหดช่วยในเรื่องของประสาทสัมผัสนะครับ sensory ต่างๆนะครับ ที่เด็กจะต้องมีนะครับนอกจากนี้เราจะได้เรื่องของกล้ามเนื้อนะครับ ในการ ยืดหดนะครับ ยืดหด เป็นการฝึกสมาธินะครับ ในการที่เวลาเรายืดข้อไปเราก็ต้องหดออกมาให้มันอยู่ที่เดิมวิธีการอีกวิธีหนึ่งครูตังจะยืดท่อออกมาประมาณสูงประมาณนี้นะครับ สูงประมาณนึงเพื่อฝึกสมาธิของเด็กนะครับครูตังจะใช้เป็นลูกแก้วนะครับลูกแก้วลองฝึกหยอดลงมาอึ๊บ เอาลูกแก้วของเราหยอด ในเรื่องนี้เราจะได้ในเรื่องของcoordination เรื่องของสมาธินะครับ eye hand ในการหยิบลูกแก้วในการเล็งลูกแก้วลงท่อนะครับหยิบใส่ป้ายคือแก้วของเราก็จะประมาณนี้นะครับ